นี้มาแนะนำการปิดเสียงรีโมทกับรถเนาะนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ก็อยู่กับช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ by เซลหนุ่มอีกเช่นเคยนะครับ เราอยู่กันที่ชาญยนต์วิงเซ็นเตอร์ สาขาสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อยู่กับช่องขายรถมอไซค์ by เซลหนุ่มอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวรถนะครับ วันนี้เดี๋ยววันนี้มาแนะนำการปิดเสียงรีโมทกับรถเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าเป็นการแนะนำนะครับ ด้วยรีโมทรถเรานะครับ ปกตินะครับ ปกติเรากดรีโมทนะครับ แล้วก็เปิดรถมันจะมีเสียงติ๊ดๆด้วยนะครับอ่ะสมมติว่าเราเปิดรีโมทนะครับ กดปุ่มสัญลักษณ์กุญแจค้างนะครับจากแดงมาเขียวเพื่อเปิดรถเนาะนะครับ แล้วก็กดปุ่มจุดสตาร์ทตรงนี้นะครับอ่ามันจะมีเสียงติ๊ดๆแบบนี้นะครับอ่าใช่ไหมครับเนี่ยเราจะมาปิดเสียงตรงนี้กันนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวกดล็อกก่อนนะครับนะครับอ่าเดี๋ยวเริ่มนะครับ การที่เราจะปิดเสียงแจ้งเตือนตรงนี้นะครับถ้าใครรำคาญก็สามารถปิดได้หรือว่าถ้าใครสะดวกแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวอันนี้มาแนะนำกันเนาะนะครับอ่ากรณีเราจะปิดเสียงรีโมทนะครับ ให้เรากดปุ่ม ตัวสัญลักษณ์กุญแจนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดแช่นะครับอ่าแล้วก็ตอนที่สัญญาณไฟสีแดงขึ้น ให้เรารีบมากดปุ่มบนครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อตัดสัญญาณนะครับเดี๋ยวมาลองกันนะครับ ว่าเสียงตัวนี้จะหายไหมนะครับเดี๋ยวกดแช่ครั้งหนึ่งนะครับนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเสียงจะดังตึ๊บเฉยๆนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองปิดรีโมทอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าเสียงหายไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ สังเกตอย่างหนึ่งนะครับ กรณีปิดเสียง กรณีปิดเสียงไฟที่เรากดค้าง มันจะแช่นะครับ มันจะไม่กระพริบนะครับ ตัวนี้คือปิดเสียงเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าเห็นไหมนะครับคือแค่จากเขียวมาแดงเลยจากแดงไปเขียวเลยนะครับอ่าถ้าเราอยากเปิดเสียงกลับคืนมาเหมือนเดิมเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็ กดปุ่ม ตรงสัญลักษณ์กุญแจค้างนะครับ อ่าก่อนที่มันจะเขียวก็ให้เรากดรีบกดปุ่มบนครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยอันนี้เมื่อกี้เสียงหายแล้วนะครับก็คือกลับมามีเสียงเหมือนเดิมแล้วประมาณนี้นะครับอ่านะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าเห็นไหมไฟกระพริบนะครับอ่าแล้วก็กด อ่ามีเสียงเหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็ กดล็อก อ่าประมาณนี้ อ่านะครับนี่คือการปิดเสียงเปิดเสียงของรถนะครับอ่าแล้วแต่ลูกค้าท่านใดชอบนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับทางศูนย์นะครับอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ อ่าลืมนะครับ วิธีนี้สามารถใช้ได้ทั้ง ทุกรุ่นนะครับที่เป็นรีโมทนะครับสามารถตัดเสียงได้ทุกรุ่นเลยนะครับวิธีการเหมือนกันหมดนะครับนะลองไปทำดูนะครับเผื่อทำได้นะครับเผื่อลูกค้าอยากทำอยากลองนะครับเผื่ออยากปิดเสียงท่านใดรำคาญประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ